อ่ะเอาละครับ หลังจากที่เราได้มีการทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนตัว เซ็นเซอร์ทั้งสองตัวแล้วนะ ทั้งตัวเซ็นเซอร์ ซี เค พี แล้วก็ เซ็นเซอร์ อ่า ซี เอ็ม พี นะ คือทั้ง camshaft และ crankshaft นะ คันนี้เขามาด้วยปัญหาตามที่เครื่องสแกนเจอเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ตัว camshaft คือตัวบนนะ ตัวตัว cam ด้านบนที่มันเสีย แต่ทีนี้เราก็ตัดปัญหาด้วยการเปลี่ยนทั้งสองตัว เพราะว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งเสียแล้วเนี่ย อีกตัวนึงก็มีโอกาสเสียตาม เพราะสองตัวนี้มันทำงานคู่กัน อ่าหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือการที่จะต้องมาลบโค้ดพวกนี้ทิ้งออกจากกล่องความทรงจำของตัวเครื่องยนต์นะฮะหรือลบโค้ดออกจากกล่อง พี ซี เอ็ม นั่นเองไม่ให้มันจำเพราะเราได้ทำการแก้ไขไปแล้ว เพราะใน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 หลาย ๆ กรณีแม้ว่าเราจะเปลี่ยนตัวอะไหล่ไปแล้ว แต่เราไม่ได้มารีเซ็ตหรือไม่ได้มาลบกล่องความทรงจำมันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้